มูลนิธิสืบนาคเสถียรพร้อมด้วยเครือข่ายภาคประชาชนร้องกมธ.ที่ดินค้านมติคณะรัฐมนตรี เพิกถอนสิทธิที่ดิน ทับลาน ย้ำอย่าเหมาเข่งเพิกถอนทั้งหมด มูลนิธิสืบนาคเสถียรพร้อมด้วยเครือข่ายภาคประชาชนร้องกมธ.ที่ดินค้านมติคณะรัฐมนตรีเพิกถอนสิทธิที่ดิน ทับลาน ย้ำอย่าเหมาเข่งเพิกถอนทั้งหมดด้านกมธ.เตรียมเรียกหน่วยงานเกี่ยวข้องชี้แจง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นายพสิทธิ์เอี่ยวพาณิชย์นายกสมาคมอุทยานแห่งชาติพร้อมด้วยนายภานุเดชเกิดมะลิประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรและเครือข่ายพันธมิตรเพื่อสิ่งแวดล้อมยื่นหนังสือต่อนายพูนศักดิ์จันจำปีสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอคัดค้านกรณีการปรับปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนายภานุเดชเกิดมะลิประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นชอบให้แนวทางของสำนักงานนโยบายที่ดินแห่งชาติในการบริหารจัดการพื้นที่แนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานใหม่โดยจะมีลักษณะของการเพิกถอนพื้นที่เดิมที่ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติทับลานเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ออกไป สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่โดยมีข้อกังวล สาม ประเด็นหลักคือกลไกในการแก้ปัญหาในเรื่องที่ดินพื้นที่อุทยานแห่งชาติที่ผ่านมาดำเนินการโดยคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติโดยใช้กดหมายคอังอุทยานแห่งชาติในการดำเนินการอายะงถูกตอังและมีกรบวะนการในการแก้ปยหาชัดแต่เจนแต่ในรัฐบาละที่ผ่านมามีความพยายามจะนำประเด็นดังกล่าวะไปให้สำนันกองานคณะกรระมการนโยบายที่ดินแห่งชาติสคทชเป็นนผู้ดำเนินการะและใช้กลไกมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี หกหก พิจารณาแนวทางการเพิกถอนพื้นที่บริเวณแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานใหม่จึงเห็นว่ากลไกที่ใช้ในการพิจารณาการดำเนินการในพื้นที่ไม่น่าจะเป็นกลไกที่ถูกต้องหรือเป็นกลไกตามปกติจึงอยากให้กรรมาธิการช่วยตรวจสอบในประเด็นนี้ประเด็นที่สองคือพื้นที่จำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่จากข้อมูลในพื้นที่พบว่ามีประชากรที่มีความหลากหลายจากสภาพปัญหาปัญหาไม่ควรเหมาเข่งในการแก้ไขปัญหาโดยใช้วิธีการเพิกถอนในลักษณะเดนียวทั้งพื้นที่เนื่องจากกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศพื้นที่อนุรักษ์รวมถึงมีความขัดแย้งกันมายาวนานควรที่จะได้รับการแก้ไขเป็นอันดับแรกส่วนกลุ่มที่สองที่อยู่มาไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการผ่อนปรนให้อยู่ในพื้นที่ได้แต่กลุ่มที่สามซึ่งมีพื้นพื้นที่กว่า หนึ่งแสน ไร่เป็นพื้นที่ที่อยู่อยู่ระหว่างการติดตามดำเนินคดีและตรวจสอบหลายแปลงอยู่ระหว่างคำพิพากษาของศาล ดังนั้นถ้าเหมาเข่งกลุ่มประเด็นปัญหาทั้งสามพื้นที่มารวมกันและเพิกถอนจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานจะเป็นการนิรโทษกรรมผู้ที่กระทำผิดในพื้นที่ทำให้กระบวนการจัดการพื้นที่อนุรักษ์ได้รับผลกระทบพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติการจะมีกิจกรรมในพื้นที่โดยเฉพาะการเพิกถอนพื้นที่จะเกิดผลกระทบกับพื้นป่าสัตว์ป่าและคุณค่าความสำคัญของการเป็นมรดกโลกอย่างแน่นอนซึ่งคณะกรรมการมรดกโลกก็มีความห่วงใยในประเด็นนี้ซึ่งหากกลไกการดำเนินการเรื่องเหล่านี้ที่ไม่น่าจะชอบธรรมคิดว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและก่อให้เกิดผลกระทบต่อพื้นที่พื้นที่อนุรักษ์อื่นๆทั่วประเทศต่อไปจึงอยากให้ติดตามตรวจสอบหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรกล่าวนายพสิทธิ์เอี่ยวพานิชนายกสมาคมอุทยานแห่งชาติกล่าวว่าไม่เห็นด้วยกับการปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเนื่องจากได้มีการสำรวจแล้วว่าผู้ครอบครองทั้งหมดสามกลุ่มใหญ่ได้สำรวจรังวัดเรียบร้อยแล้วและได้เยียวยาตามมาตรา หกสิบสี่ ตามพรบใบไม้อุทยานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วยืนยันว่าหากมีการออกโฉนดจะมีการขายกับกลุ่มทุนและบุกรุกป่าต่อเนื่องดังนั้นเห็นว่าในอนาคตอาจจะออกกฎหมายดูรูปแบบการบริหารจัดการภาคเกษตรภาคการท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมเพื่อให้มีช่องทางที่เดินไปด้วยกันได้แล้วต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าใครเป็นผู้ยากจนจริงซึ่งทั้งหมดต้องแบ่งกลุ่มอย่าเหมาเข่งไม่เช่นนั้นแล้วหากได้โฉนดแล้วก็จะเปลี่ยนมืออีกซึ่งกรมป่าไม้และกรมอุทยานที่รับผิดชอบเรามีบทเรียนอย่างนี้มาเยอะมากเขาก็จะบุกที่ใหม่อีกนายพสิทธิ์กล่าวนายพูนศักดิ์กล่าวว่าทุกคนเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเราจะรับเรื่องนี้ไว้เพื่อพิจารณาในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้โดยจะมีการเชิญหน่วยงานเกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงเพื่อให้ข้อมูลกับกมธ.อาทิสิงหาคมทช.สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งก็หวังว่าจะได้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อจำได้ข้อสรุปให้ฝ่ายบริหารได้ดำเนินการต่อไปขณะที่นายเหล่าฟังบันทิตเทศกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะเลขานุการกมธตกล่าวเสริมว่ากรณีนี้มีทั้งฝ่ายที่เรียกร้องให้ทับลานและประชาชนในพื้นที่ที่จะได้ประโยชน์จากการปรับปรุงเส้นแนวเขตนี้กมธ.จึงจะรับมาพิจารณาด้วยความระมัดระวังเพื่อให้เกิดประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือในแง่ของการปกป้องคุ้มครองทรัพยากรไม่ให้ถูกทำลายและการคุ้มครองสิทธิของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเรื่องนี้ก็ตรงกันกับทางข้อเรียกร้องของทางภาคประชาชนที่ว่าจะต้องไม่เหมาเข่งนายเลาฟังกล่าวต่อว่าจะต้องมีการสแกนในส่วนที่เป็นชาวบ้านที่อยู่มาก่อนซึ่งเขาควรได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายที่มีอยู่ในกรณีนี้จะมีอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มที่อยู่มาก่อนก็ควรจะได้รับการออกเอกสารสิทธิส่วนกลุ่มที่มาอยู่ที่หลังแต่ก่อนปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีสิทธิจะได้รับการคุ้มครองตามนโยบายของรัฐบาลก็ควรเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองตามนโยบายของรัฐบาลนายเล่าฟังกล่าวด้วยว่าในส่วนของการคุ้มครองพื้นที่มีการบุกรุกก็จำเป็นต้องมีการตรวจสอบเช่นเดียวกันซึ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มนายทุนที่ครอบครองโดยมิชอบซึ่งรวมไปถึงการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบกลุ่มนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์หรือสิทธิการครอบครองที่แม้อาจจะมีการเปลี่ยนมือแต่ก็จะต้องเป็นการใช้เพื่อการเกษตรหากถือครองผิดเงื่อนไขจะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายยึดคืนมาเป็นของรัฐอีกส่วนหนึ่งที่ละเลยไม่ได้คือการมีข้าราชการที่รู้เห็นเป็นใจในการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่กลุ่มนายทุนโดยไม่ชอบก็จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกันนายเล่าฟังย้ำว่าหากไม่ทำเช่นนี้จะสาวไม่ถึงต้นตอของปัญหาแล้วผลกระทบก็จะตกมาถึงประชาชนเรื่องนี้มีทั้งสองด้านเพราะฉะนั้นกมธ.จะรับมาพิจารณาด้วยความรอบคอบนำข้อมูลจากทุกฝ่ายมารับฟังเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด